เปลี่ยนชื่อเป็น อะไร เป็นชื่อไงอ่ะ เปลี่ยนชื่อไง ชื่อไง ไม่มีเปลี่ยนชื่อเลยอะ อ๋อ กดตรงนี้ตรงนี้ นี่ไง เปลี่ยนชื่อเป็น เป็น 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 โกโจ โห เบียวอะ เบียวถึง ark เลย เอาโดโดใส่ผ้าปิดตาได้ไหม มี มีผ้าปิดตาให้โดโดไหม เท่จัดเลย level up เลยโดโด มันเป็นสีขาโหสิบ ได้ยินเสียงอีกแล้ว เสียงเนี่ยอีกแล้ว เสียงเนี่ยอีกแล้ว เฮ้ย มันมาแล้ว วิ่ง วิ่งรออะไร สวัสดีครับฟูวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ark ep หนึ่งอะครับ วันนี้ ไม่ใช่ดิ คลิปนี้เออ เดี๋ยวสร้างโลกก่อนนะครับ แบบง่ายสุด เนี่ยแบบง่ายสุด ของไม่ตกแล้วไดโนเสาร์เวลไม่เกินสามสิบมั้ง จำไม่ได้ อ่า คลิปนี้อาจจะพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะ มาถึงแล้วก็ต้องสร้างตัวละคร ผม ขอใส่ไปเลยกันมันน่าจะเกี่ยวกันไป เลือกเขตที่ปลอดภัยที่สุด เขตนี้แหละมั้ง โห มาแล้ว เปิดตัวคนอลังการ สิ่งแรกนะครับก็เราก็ต้องฟาร์มของแล้วก็ทำตามที่มันบอกนะ เราก็จะได้เวล มั้ง มันจะมี quest บอกอยู่ตรง ตรง ตรงเห็นไหมที่มันมีรูปไดโนเสาร์นะ รูปไดโนเสาร์สีน้ำเงินข้างบนมันคือ quest แล้วตามทำตาม quest ใช่ครับ แล้วผมอ่านอังกฤษไม่ออก แล้วเราก็ต้องฟาร์มของเยอะ ฟาร์มหินเยอะๆ โอเค แล้วก็ อันนี้ผมมาพากย์ที่หลังนะครับ เลยไม่ได้ตรงเท่าไหร่ อ่ะ เราจะอัพของ ดูของที่ทำก่อน โอ้โห ผมหาของแป๊บ เกาะนี้ทรัพยากรก็น้อยนะ ทรัพยากรน้อยมาก นะผมอัดคลิปตอนเที่ยงคืน ไม่ต้องสงสัยนะครับ ไม่มีเวลาว่างทำ ผมอันนี้ทำอย่างนี้ขนาดเดี๋ยว ค่อยปรับปรุงแล้วกัน เดี๋ยวให้ทุกคนดูตัวละครของผมว่าไง เท่ไหม เท่จัด เท่ระเบิด เฟี้ยว เสียงน้ำทะเลโคตรดังเลย ผมบอกเลย มันดังมาก มันไม่ใช่เสียงผมหรือผม มันไม่ใช่เสียงผมปิดไมค์นะ เพราะว่าผมบันทึกวิดีโอแบบไม่ต้องใช้ไมโครโฟนนะ ผมต้องมาพากย์ทีหลัง เสียงน้ำทะเลในเกมโคตรดังนะ ก่อนนี้แบบทรัพยากรโคตรน้อย ผมจะไป ผมว่าผมจะไปเกาะต่อไป เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะว่าจะไปเกาะไหน อุ้ยเกาะนู้นก็ดีเหมือนกันเนี่ยไปไป ไปดีกว่า โอ้ย ว่ายน้ำอย่างนานไม่ชอบเลย มีวิธีว่ายน้ำไวๆไหมครับแบบไม่ต้องจับสัตว์ใต้น้ำแล้วก็เอาปลา ในไดโนเสาร์น่าจับในต้นเกมก็น่าจะไม่มี มั้ง โอ้หาของต่อเลย ของยังเยอะเกาะนี้ เกาะนู้นมีแต่หิน คราฟของได้แล้ว เออคลิปนี้อาจจะพิมพ์ผิดนิดหน่อย ฮะอืม เสียงอะไรวะ เสียงแม่งโคตรดังเลยเสียงก็น่ากลัว เลยเสากินเนื้อเกิดแถวนี้ปะวะ แล้วขุดหินกัน level up เย่ level up แล้วดีใจมาก ดีสุดๆ โคตรง่วงเลยครับผมนอนตีสองตัดเสร็จก็ตีสอง คลิปนี้ก็จะมีหาของ เอาของที่จำเป็น ของที่จำเป็นก็มีไม่เยอะมากเท่าไหร่ เพราะมันเป็นแค่เริ่มต้นหาของครับกองไฟเร่งความเร็วหน่อยครับคลิปนี้มีแต่ฟาร์มของ อี พี นี้มีแต่ฟาร์มของนะเล่น ark อี พี อี พี สองจะตามมาในวัน นี้หรือวันพรุ่งนี้ ไม่รู้ แต่ว่าผมอาจจะทำแค่เสาร์อาทิตย์หรือเวลาไหนว่างก็ทำ ผมไม่ค่อยว่างช่วงนี้การบ้านเยอะจัด ขาได้แล้ว อะไรไม่มีเนื้อเลยใช่ไหม ใช่ยังไม่มีเนื้อนะ แล้วมีแล้ววะจำไม่ได้ช่างมัน หาของก่อน เผื่อว่างแล้วโอ้ เผื่อว่างตลอด ผมไปปรับปุ่มมาแล้ว เห็นไหมครับปรับปุ่มมันใช้ง่ายกว่าเดิมอีก ไม่ต้องไปเลื่อนหน้าจอโอ้โหจะเลื่อนได้ผม โคตรนาน คลิปนี้ความยาวก็ไม่ยาวเท่าไหร่ เนี่ยความยาวก็น่าจะคาดไว้ก็จะประมาณ สิบเจ็ด นาทียี่สิบเก้าวิ แล้วฟาร์มเนื้อฟาร์มเนื้อกับโดโด้ที่โหดที่สุดในเกมมั้ง บอกเลยสิ่งที่น่ากลัว มากที่สุดก็คือ สัตว์กินเนื้อที่ชื่อว่าแรปเตอร์ ในช่วงต้นเกม เดี๋ยวสามเขานี้ผมจะมาจับแน่นอนไอตัวนี้ปล่อยให้มันเลเวลเยอะๆก่อน เลเวลอย่างดีกดปุ่มก่อน ปุ่มให้มันใช้ skill ไดโนเสาร์ได้ แล้วก็ตัดคลิปนะ อันนี้ตัดคลิปเลยผมจะมาย่างเนื้อแบบเร่งความเร็วแบบเร็วสูง โอเคตัดอืม และเราก็จะมาเอาเนื้อกินเพื่อทำ quest สำเร็จ ทำ quest นั่นแหละเออ กินยามอืมอร่อย เนื้อเนื้อโดโด ที่ปรุงสุกมาประมาณไม่รู้กี่นาที อืมผมอัดประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้งลองมาตัดเหลือ นิดเดียวไม่ได้หรอก ก็สิบเจ็ดนาที คาดไว้ แต่เราก็รอให้เนื้อสุกหมดสุกแล้วนี่หว่า โอเค สุกแล้วทำลายเลยครับ เอาแล้วฐานเนี่ย เอาละครับกระสุนในช่วงหลังๆได้เก็บไว้ แล้วจะมาหาตัวชื่ออะไรวะชื่อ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  มาร์คช็อป ใช่ปะวะ ไอตัวที่มันฟาร์มของไอเสียงอะไรวะโคตรน่ากลัวที่โหวิ่งดีกว่า แม่งคำรามอย่างแบบ โคตรน่ากลัวเหมือนทีเล็กเลย คลิปหน้าอาจจะเห็นก็ได้นะเว้ย คลิปหน้ารอดูได้เลยมีแน่นอน คลิปหน้า คลิปหน้ารอเลย คือจะทำหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยเพลงเครียดทำละ เออ อ่า อัพเลือดนะครับ โอเค เอาของที่จำเป็นเหมือนเดิม ถ้าได้โบล่าแล้วเนี่ยได้เวลาจับแรปเตอร์ แรปเตอร์ถ้าจับในช่วงต้นเกมได้โอ้โหบอกเลยครับ ไดโนเสาร์สามเขาไม่ต้องกลัวเลยครับถ้ามันอยู่กันสามตัว ฟาร์มต่อแบบต่อเนื่อง ผมแอบไปปรับปุ่มมานะครับเนี่ยมันจะมีปุ่มกระโดด มาเดี๋ยวผมจะลองตีตัวนั้นอีกรอบ แบบให้ดูเลยแบบไม่ต้อง ไม่ต้องคูณเลย อืม โอ้โห ไปอย่างไว โอ้ยจะมาว่ายน้ำอีกโอ้ โอ้โหอะไรเนี่ย อย่างนี้ไม่ต้องตามเลยดีกว่าไหมวะ ไม่ต้องตามดีกว่า ขึ้นฝั่งเดี๋ยวเดี๋ยวปลาปิรันย่ากิน แม่งกัดอย่างแรง กัดแบบสแปมมันด้วยเหมือนสแปมเลยถ้ามันมาหลายๆตัวมันก็ตายจับโดโด้ดิมวะ จับดีกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่เราเคยจับในโลกอย่างนี้นะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่เราจับใน อี พี นี้ อืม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  ให้เบอร์รี่ไปทำไมถึงรู้เหรอผมเคยเล่น ใช่ แต่ว่าผมไม่เคยอ่านให้คนดูดูตอนนั้นผมมีเลสเตอร์ตั้งประมาณสี่ตัวห้าตัวมั้ง แต่ไม่เคยอัดเลยเพราะว่า ขี้เกียจ คือ แล้วก็จะรอให้มันกินเซตแบบอร่อยอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย แล้วก็ฟาร์มของรอ จนกว่ามันจะเสร็จ นะ ถึงกว่ามันจะเสร็จ จะกินเสร็จนะ เอ้ยเบอร์รี่หมดแล้วเหรอวะ เบอร์รี่เออเบอร์รี่หมดจริงด้วย ดูก็จะเอาเบอร์รี่ไหนให้มันดี หรือไม่ต้องจับดีวะ ฆ่ามันดีไหม มันจับดีกว่าวะสงสารเบอร์รี่ไปตั้งเยอะ เยอะหรือไม่เยอะไม่รู้ ไปจับได้แล้ว โดโด้เปลี่ยนชื่อได้ไหม เปลี่ยนชื่อเป็น อะไรดีเปลี่ยนชื่อไงอ่ะ เปลี่ยนชื่อไงชื่อไง ไม่มีเปลี่ยนชื่อเลยอะ อ๋อ กดตรงนี้ตรงนี้นี่ไง เปลี่ยนชื่อเป็น เป็นเป็นเป็น โกโจ โหเบียวอะ เบียวถึง ark เลย เอาโดโดใส่ผ้าปิดตาได้ไหม มีมีผ้าปิดตาให้โดโดไหม เอ๊ะจัดเลย level up เลยโดโด มาย่างเนื้อย่างเนื้อก่อน อืม เฮ้ย level up แล้ว เย้ ดูดีเอาอะไรดี หนักแล้วกัน จะได้ขนของได้เยอะ อ่า เอาถังน้ำมา แล้วก็ พวกชุดเกราะต่างๆ มีประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยว นี่โบล่า ถ้าได้โบล่ามาก็น่าจะดี อืม อืม ฟาร์มของ คลิปแบบ อี พี นี้คือไม่มีอะไรมาก มีแต่ฟาร์มของนะครับ คูณสิบเลยนะครับ อือหือ คูณสิบโคตรไว อือหือ หาวัตถุดิบครับ คือระวางเตียงครับ ได้ยังวะ มันจะได้แล้วแหละ ได้แล้ว เราครับเตียงไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ตอนคูณสิบ ช่วงนี้ก็ อี พี นี้ก็มีแต่ฟาร์ม ฟาร์มแล้ว มันนานนะครับ เลยผมเลยเร่งความเร็วให้คลิปมันย่อลง นะวันตอน เร่งความเร็วอาจจะไม่ได้ใส่เพลง ครั้งนะครับ เพราะว่า หา เพลงที่เข้าไม่เจอ นอน โห แล้วแต่งเยอะต้องกินอาหาร โอเคนอน ตื่นละ อืม สว่างเลย เดี๋ยวนี้ นี้ต้องฟาร์มของ ฟาร์มของต่อเรื่อย เตียงนี้ผมไม่รู้ว่ามันตายแล้วมันเกิดใหม่ได้กี่ครั้ง เพราะผมยังไม่เคยลองกับเตียงนี้เลย เคยลองกับเตียงหนัง เราจะไปหามาร์ค มาร์ช็อปที่ผมเคยพูดไปนะครับ เดี๋ยวไปหาไดโนเสาร์นะที่ฟาร์มได้ ไอตัวนั้นมาร์ช็อปป่าวะ ไม่รู้อะ ไอตัวที่มันเป็นสีขาคูสิบ ได้ยินเสียงอีกแล้ว เสียงเนี่ยอีกแล้ว เสียงเนี่ยอีกแล้ว เฮ้ย มันมาแล้ว วิ่ง วิ่งรออะไร วิ่งสิครับ รออะไร โอ้โห เสียง เสียงมันแบบ อื้อหือ น่ากลัวมาก เหมือนมันกำลังกัดตัวอะไรสักอย่าง โอ้โห แบบถ้าไม่ได้ดูตรงนั้นนะโอ้โหเรียบร้อยตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องเกรงใจอีกตัวนั้นอะ ถ้าเราฆ่าได้นะเราก็คงไม่ต้องกลัวแล้วแหละ ไอตัวข้างบน ตัวข้างบนมันตีไหมวะ มันกัดไหม น่าจะไม่กัดหรือมันมองไม่เห็นเรา ไม่กัดมั้ง เดี๋ยว เหมือนเห็นอุโมงค์เลย เฮ้ย ทำไมเป็นอุโมงค์นี้วะ โอ้ย อุโมงค์วะ โอ้ยมี มีสองทางด้วย แสดงว่าข้างในมีอะไร แสดงว่าข้างในมีอะไรสักอย่างแน่เลยอะ ไป ไปดีกว่า อ๋อเดี๋ยว มีสัตว์กินเนื้อมากัดเราตุเย่สมอลเล่ นะ สับของ ไม่เดี๋ยวตัดคลิปเพราะมันแหลก ไม่งั้น ผมแหลก เยอะ โดโดเยอะมากเลยน่า น่าจับอะทำเป็นเนื้อทอด เนื้อย่างที่เนื้อทอด เกาะนี้มีอะไรไหมวะมีไดโนเสาร์น่าจับหรือเปล่า มีไดโนเสาร์น่าจับไหมฟู โอ้ กลัวจะใส่มีมเยอะจะโดนลิขสิทธิ์ ใส่มีมเยอะก็โดน ใส่มีมน้อยก็มีคนดู เฮ้ย ไม่อยากเข้าใกล้ตัวนี้เลยแม่งน่ารำคาญต้นคลิปได้ยินช้า กลับบ้านดีกว่า คุณสิบครับ การกลับบ้าน งั้น อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย